ศูนย์รักษาความปลอดภัยปฏิเสธไม่มีเจ้าหน้าที่ถูกจับที่กัมพูชา สถาบันนิติวิทยาศาสตร์จำลองเหตุการณ์การเสียชีวิตของเจ้าของร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าที่หนองคายที่ลูกชายขอร้องให้ตรวจสอบ ผู้จัดการส่วนตัวเปิดแถลงข่าวไม่เกี่ยวข้องกับการกระทำของนาธานโอมาน สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับสามมิติวันนี้ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ ข่าวสามมิติวันนี้ยังคงติดตามสถานการณ์การจับกุมคนไทยที่กัมพูชานะครับ จนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่ของไทยยังไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปเยี่ยมนายศิวรักษ์โชติพงศ์วิศวกรชาวไทยที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำนะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งที่บอกว่ามีคนไทยที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรพถูกจับที่กัมพูชาศูนย์รักษาความปลอดภัยกองบัญชาการกองทัพไทยก็ออกมายืนยันนะครับว่าไม่มีกำลังพลเคลื่อนไหวอยู่ที่กัมพูชานะครับ วันนี้วิศวกรชาวไทยนะครับก็คือทางที่ถูกจับอยู่ที่กัมพูชาตอนนี้ก็ยังไม่มีคนไปเยี่ยมแต่อีกด้านหนึ่งก็มีความเคลื่อนไหวมาจากพันเอกสิทธิชัยมากกุญชรนะครับซึ่งเป็นโฆษกกองทัพไทย ก็ยืนยันกับข่าวสามมิติ กรณีที่มีข่าวการจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ชาวไทยที่ประเทศกัมพูชาชื่อมานิตไม่ทราบนามสกุลสังกัด